คุณฟิโลถูกไหมพี่อันเนี้ย
ใช่ครับ
เออไม้พี่มันเต่งดีวะเนาะ เออมันเต่งดีวะ ตระกูลฟิโล
ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ยพี่เนี้ย
กุมารแดงค่ะ
เรียกทรัพย์เปล่า
ใช่ค่ะ
กุมารแดงเรียกทรัพย์
ครับ
ซึ่งอันนี้ของพี่มีจำนวนได้ไหม
มีค่ะมี
เออกระถางนี้ก็สวยว่ะของพี่เปิดราคายังไงครับเนี่ย
อันนี้พี่ ขาย150ครับ
บ้าบอเนาะราคาบ้าบอเลยเนาะ150 บาทกิโลกล้ามกุ้นขงกล้ามกุ้นขน โอ้ พูดไม่ถูกไปแล้วนะกล้ามกุ้งขน เอ๊ะไซส์นี้มันถือว่าไซส์ใหญ่เหมือนกันนะพี่
อ่าใหญ่ครับ
รากนี่เดินแล้วเนาะ
นี่มันมีด่างด้วยนะลูกต้นเนี้ย
อันนี้เป็นกิโลเดี๋ยวไอ้กล้ามกุ้งขน <laughs> ตายแล้ว ติดอ่างอะไรขนาดนี้ลูก กล้ามกุ้งขนตัวนี้กี่บาทจ๊ะ
อ่าต้นนี้300ครับ
เอาดีๆ
ครับ
เฮ้ยต้นใหญ่นะพี่
ใช่ครับ
อันนี้พี่ปลูกมากี่เดือนเนี่ยอันเนี้ย
ครับก็ประมาณ5-6 เดือนหน่อยเนาะลูกเนาะ
เออประมาณนี้เนอะแต่โอ้ต้นใหญ่เลยอ่ะใหญ่เลยนะพี่เนี่ย
อ่า
เศรษฐีวิวสันด่างถูกไหมพี่
ใช่ค่ะ
มันใหญ่ขนาดนี้อันนี้ยกไหวใช่ไหมพี่
ไหวค่ะ
ของพี่มีจำนวนไหมนะพี่วิวสันด่าง
มีค่ะมีค่ะ
โอ้แต่มันใหญ่ใหญ่มากเลยนะพี่
เอาเป็น10ได้หมดเลย
ถ้าสนใจเป็น10ก็ได้ถูกไหมพี่
ครับ
อันนี้เท่าไหร่ไออันนี้กี่บาทนะพี่เนี่ย
อันนี้พี่ขาย
เกือบ 2 เมตรเนาะ
4,000ค่ะ
เท่าไหร่นะพี่4,000
4,000ครับ
เฮ้ยอันนี้คือเอาไปแบบพร้อมใช้ในคาเฟ่อะไรได้เลยนะ สวยพี่ โอ้ไอกระถางนู้นก็4,000เหมือนกันนะพี่หรือว่าต่างกันไหม
ต้นนั้นต้นใหญ่
ต้นใหญ่หน่อย5,000เออแต่5,000คุ้มกว่าพี่ เออ ทำเองอ๋อทำเองมีส่วนอยู่แล้วใช่ไหมพี่ ก็คือด่างลงก้านไปเลย
650ค่ะ ถ้าเอาเป็น10 ขึ้น
อาโกนิมาสีพยอมนี่เหรอพี่
ใช่ค่ะ
สีไม่ใช่สีนะ
สีค่ะ
สีพยอม
จ้ะ
โอ้จำนวนพี่เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่มันก้านชมพูนะพี่
ครับ
ก้านชมพูใบจะออกเป็นสีพาสเทลพาสเทลอย่างนี้เนาะ
ครับ
650 บาท
650ค่ะ
650แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเยอะมีราคาส่ง
500ค่ะ
ถ้าเกิดใครต้องการกอใหญ่ๆ
จ้ะ
อ๋อนี่มันหลายต้นนำมารวมกันใช่ไหมพี่
5 ต้นค่ะ
5 ต้นแล้วก็เป็นกระถางเนาะแนวสวนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดเป็นเซตอย่างเงี้ยขายยังไงพี่
อันนี้ก็ราคา2,500ค่ะ ถูกหน่อยถ้ายกกระถาง
ถูก ถูกเออเพราะว่ามันเป็น
ห้ายอดนะลูกนะแล้วพร้อมตัดเลยนะลูกพร้อมตัดเลย
ครับ ใช่ อันนี้เลี้ยงยากไหมพี่ดินบางโป่งอะเนาะเน้นดินบางโป่งกับแดดไม่แรงอะเนาะ
ครับ
อ๋อมีอ๋อพี่แปลว่าพี่ต้องมีจำนวนเยอะนะ
มีค่ะมี
ถึงทำเป็นแบบเป็นพุ่มทรงอย่างนี้ได้เลยเนาะ ชื่ออะไรนะพี่เนี่ย
อัญญาสามสีค่ะ
อัญมณีสามสีอโกนิมาอัญมณีสามสี
ใช่ค่ะ
450ใช่ไหมพี่
ใช่
มีจำนวนเหมือนกัน
มีค่ะ
3 สีคือชมพูเหลืองเขียว
ครับ
โอ้แต่บางอันมันสีสดว่ะพี่มันออกชมพูเข้มเลยนะ
มันจะมีชมพูกับมีแดงนะคะ
อ๋อมีชมพูกับมีแดงนะพี่อ๋อนี่ไง
ใช่ค่ะมีสามสีค่ะ
ออกแดงๆก็มี
มีสามแบบ อันนี้รวยรายวัน
อันนี้รวยรายวัน
อันนี้ก็มีจำนวนเหมือนกันค่ะ
รวยรายวัน
ค่ะ
ใบใหญ่นะพี่
ใช่ค่ะ
ยังไงราคาเป็นไงพี่รวยรายวันอ่ะ
อันนี้ต้นละร้อยถ้าเอาเยอะก็ต้นละ100ค่ะ
ฮะอย่างนี้เหรอต้นละ100
มา จะเล็กกว่านี้หน่อยจะประมาณ
อ๋อครับแต่ถ้าเกิดเป็นกระถางอย่างเงี้ยพี่เท่าไหร่อ่ะ
ก็ประมาณ150ค่ะ
ฮะ <laughs> นึกว่าจะแพงกว่าเดิมเยอะ โอ้ราคาจับต้องเนาะ
150แต่ ทำจำนวนได้ค่ะ
150แบบใบใหญ่ๆเลยนะพี่ อันนี้คือ รวยลาบ
รวยลาก
ตระกูลเซตรวยเหมือนกัน
จ้ะ
อันนี้คือ100บาทพี่หรือเท่าไหร่พี่
ใช่ค่ะ120ส่ง100
ถ้าใครชอบสีเข้มผมว่าอันนี้น่าจะตอบนะ
อ่า
เพราะว่า
อูมาพอดี
ใบแบบใบสวยเลยมาฝากร้านหน่อยพี่อยู่ตรงไหนเอ่ย
โครงการ22
โครงการ21ซอย 29/1 หรือ 22
ใช่ 22ค่ะ
22อ๋อ22
22 ซอย30
โครงการ22ซอย30
อ่า
คุณพี่เลยครับพี่ครับเนี่ย
พี่พันนีค่ะ
พี่พันนีช่องทางติดต่อหน่อยพี่
จ้ะ อ่า
สะดวกทางไหนเอ่ยเบอร์โทรไหมหรือว่าเฟซเบอร์โทรมา 08 086
เบอร์โทรค่ะเบอร์โทร 086 874
874
9247ค่ะ
09
874 9247
874 9247คุณพี่พันนีทักมาถามกันก่อนได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดซื้อเยอะแบบก็มีราคาส่ง
ใช่ค่ะ
ได้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ